อันนี้ก็มาต่อนะครับ เมื่อกี้ถึงกล้ามเนื้อแขนนะฮะ อ่าอันนี้เราสามารถใส่กล้ามเนื้อได้จากโครงสร้างกระดูกที่เรา เตรียมไว้นะครับส่วน เดี๋ยวจะลอง ร่างภาพดูนะครับ ภาพรูปทรงตัวนี้นะ ถ้าเราถ้าเราพอมีความรู้เรื่อง กระดูกเพียงพอหรือพอสมควรแล้วนะครับลองลองร่างดูนะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ขีดเส้นลงมานะครับแล้วก็แบ่งครึ่งก่อน ส่วนครึ่งก็จะเป็นช่วงเอวช่วงช่วงสะโพกเนี่ยนะฮะ ส่วนไหล่นะก็จะแบ่งรู้สึกจะเป็น เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ถ้าจะแบ่งไว้อย่างนี้นะหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นส่วนส่วนส่วนไหล่ผมจะแบ่งเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม ทีนี้ไหล่ของตัวนี้นะฮะเวลาเรายืนเนี่ย ตัว ตัวไหล่เนี่ยมันจะสูงข้างนะฮะข้างซ้ายจะต่ำกว่าข้างขวานะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับ ส่วนมาดูเอวนะครับนะฮะ เอวด้านซ้ายเนี่ย ของเราเนี่ย จะสูงกว่าด้านขวานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะตัวนี้ส่วนเอวนะครับ กำหนดไว้เนี่ยฮะประมาณนี้เนี่ย อันนี้คือส่วนเอวด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนเอวด้านขวามือนะดูทิศทางนะครับชัดเจนว่า ไม่เท่ากันส่วนหัวเข่าก็จะสัมพันธ์กันนะครับ นี่น้องๆดูนะนี่นะมันเฉียงอย่างนี้นะ แล้วก็ระยะของหัวเข่าเนี่ยจะอยู่ตรง ครึ่งของครึ่งของท่อนส่วนล่างเลยนะฮะ ลุงจะแบ่งครึ่งอย่างนี้แล้วลุงก็นี่เฉียงมันกัน ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ส่วนหัว ก็เริ่มจากวงกลม แล้วเราก็ใส่คาง นะประมาณนี้คร่าวๆคางนะครับแล้วก็คอ หัวไหล่ตรงนี้หัวไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวาดูนะเทียบดูนะ ระยะ ซ้ายขวาของหัวนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนเอวนะฮะเอวนี่จะอยู่นี่นะลากขึ้นกระดูกนะฮะ ใกล้ๆหูนะฮะนี่ใกล้ๆตรงนี้ เราก็ลากลงมา ส่วนนี้เราก็เทียบดูนะฮะ จะอยู่เข้ามานิดนึง นี่พอเรากำหนดจุดแล้วมันก็ง่ายขึ้น ตัวนี้ส่วนสะโพกนะฮะสะโพกจะเฉียงออกมานิดนึงฮะ ถ้าเทียบแล้วมันจะอยู่นี่อยู่ อยู่เกือบไหล่นะฮะ ก็ได้ได้แล้วมาเทียบกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเอวด้านนี้นะครับ นี่จะอยู่ อยู่ ใกล้กว่า เถิบมาจากหัวไหล่นี้นะฮะเราก็ลากลงมา เอวด้านนี้นะฮะจุดนี้แล้วก็ต่อไปก็ลากขา ตำแหน่งขาล่างสุดนะฮะอยู่ตรงหัวเลย นี่ชึบลากไงตรงหัวเลยปุ๊บเราก็ลากลงมาเลยปึ๊ดนี่นะ วิธีวิธีเช็คเส้น อ่าเนี่ย ส่วนเอวส่วน ขาท่อนขวานะฮะจะอยู่ระดับนี้ระดับนี้ ใกล้ๆหูนะฮะแล้วก็เทียบเทียบกันดูปึ๊บแล้วก็ มาดูท่อนล่างสุดตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะอยู่ ห่างมานี่เลยนะเราก็ ฮะระยะประมาณนี้นะเราก็ กะกะเอาประมาณนี้ก่อนนะ ลากลงมาได้ตำแหน่งขาด้านนี้แล้ว เราก็ลากลงมานี่นะ ตรงนี้เป็นหัวเข่าซ้ายหัวเข่าขวาเนี่ยฮะได้โครงสร้างและแค่นี้เองนะครับ วิธีการ พอได้อย่างนี้เราก็ดูทิศทางของแขน ข้อศอกจะอยู่ประมาณสะดือประมาณนี้นะครับ ข้อศอกสองข้างเนี่ยดูคุณลุงนะดูคุณลุงนะ แล้วก็ลากแขนท่อนล่าง แล้วก็ส่วนที่เป็นฝ่ามือก็ใส่เป็นสามเหลี่ยมไปก่อน ส่วนด้านนี้นะฮะ ทิศทางของแขนนะครับก็เขาก็แผ่ออกมาอย่างนี้เราก็ดูให้มันใกล้เคียงที่สุด เทียบสองข้างให้เท่ากัน เพื่อป้องกันไม่ให้ แขน มัน ยาวข้างสั้นข้างนะครับ ต่อไปก็ลองใส่ดูนะใส่ส่วนคอ เหมือนเหมือนคลิปแรกๆที่สอนไปนะ ตรงนี้ก็ส่วนส่วนหัว นะครับ ต่อไปก็ส่วน ส่วนหัวไหล่ กระดูกไหปลาร้านะอันนี้เรียกกระดูกไหปลาร้านะครับ กระดูกหน้าอกอันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆนะกระดูกหน้าอก นี่นะกระดูกหน้าอกนะ พอได้หน้าอกปั๊บซี่โครงอันนี้ผมจะขึ้นจากคร่าวๆอย่างนี้ก่อนเลย โครงสร้างรวมๆนี่ซี่โครงนะ ต่อไปก็ตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้อง มันเส้นมันจะเอียงมาอย่างนี้นะ ตรงนี้เป็นหัวเหน่า นี่นะได้นะเขียนเป็นสามเหลี่ยมนี้ก็ได้ เป็นหัวเหน่านะครับ ต่อไปนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ส่วนที่เป็นเอวนะครับขา ส่วนตรงนี้เราต้องไปเรียนเพิ่มเติมเรื่องกล้ามเนื้อ อันนี้เราเขียนเป็นท่อนๆก่อนนะครับกล้ามเนื้อหัวเข่า น่อง อันนี้ต้องเราต้องไปกระดูกหน้าแข้ง เราต้องไปเรียนเพิ่มเติมอีกแต่อย่างน้อยนะฮะเราก็ได้โครงสร้างได้ท่าทางที่ถูกต้อง อันนี้จะสำคัญมากนะครับ ในการวาดรูปคน อันนี้ก็ขาอีกด้านหนึ่งส่วนกล้ามเนื้อเดี๋ยว เราค่อยไปดูใน คลิปต่อๆไปฮะ อันนี้เราเอาเป็น คร่าวๆก่อนนะครับ รูปทรงลงมาคร่าวๆต่อไปกระดูกหน้าแข้ง วิ่งกระดูกก่อนเลยนะลุงจะเขียนกระดูกลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขา ทำเป็นสามเหลี่ยมก่อน ตรงนี้กระดูก พอหัวเข่าปั๊บตรงนี้จะเป็นน่องนะมันจะ มันจะมีกล้ามเนื้อส่วนนี้นะ นี่จะเป็นกระดูกขา ส่วนขานะครับ ต่อไปส่วนแขนนะแต่ตรงนี้กระดูกไหปลาร้าตรงนี้มันจะต่อกับ เป็นกล้ามเนื้อคนนะต่อกับหน้าอก ครับตัวนี้ก็เป็นกระดูกก็เป็นกล้ามเนื้อนะ กล้ามเนื้อแขนนะครับ นี่ฮะลุงจะใส่คร่าวๆนะครับ เพราะเวลาก็จำกัด นะครับโอเคนี่ ได้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับช่วงแรกนี่จะไม่เน้นมากนะ กล้ามเนื้อเราอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมจาก หนังสือ บ้าง จากคลิป YouTube อื่นๆบ้างนะครับ ลุงจะเขียน คร่าวๆให้ดูอ่างั้น วันนี้ได้พอประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจด้วยสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ